ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest กับฟูบุกิ skin ไทยที่กำลังยกมือไหว้สวัสดีท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้นั่นเองนะ ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่หายไปนานพอดีว่าผมเป็นร้อนในเจ็บปากก็เลยพูดมากไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนานมากๆเลยนะแต่ว่าในคลิปนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับคอนเทนต์ สี่ สิ่งที่เราควรรู้ก่อนที่จะทำการสุ่มตัวละครในเกม One Punch Man The Strongest สักหนึ่งตัว คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นมือเก่าแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีประโยชน์มากสักเท่าไหร่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ประเภทแรกเลยแล้วกันนะครับผมก็ประเภทแรกเนี่ยก็จะเป็นการที่ตัวละครในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น สี่ แบบนะ สี่ แบบที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นแบบแรกนะครับจะเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับ skill call ตัวละครที่จะมี skill call เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่จะเพิ่ม skill ให้กับทั้งทีมเราหนึ่ง skill แล้วก็จะทำให้ทั้งทีมเรามีลูกไฟใช้ ประเภทที่ สอง ก็จะเป็นประเภทตัวละคร damage หลักเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าที่หลักๆ ก็คือการทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามนะตัวละครประเภทนี้ก็จะเป็นตัวละครที่จะแรงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ skill ulti ประเภทที่ สาม ก็จะเป็นตัวละครสาย buff speed นะครับตัวนี้จุดเด่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องความสามารถในการที่จะทำการ buff ความไวเพื่อนร่วมทีม ประเภทที่ สี่ ก็จะเป็น support กับ tank นะครับผมก็ตัวละครในเกมนี้ที่เป็น support ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาหลากหลายมากๆเลยนะครับ skill support ก็มีตั้งแต่การเพิ่มลูกไฟการเพิ่มเลือดไปยังการชุบเพื่อนแล้วก็การใบ้ฝั่งตรงข้าม ก็ยังมีพวกการสะท้อนอะไรสำหรับพวกตัวละครประเภทแทงอีกด้วย ส่วนในผลที่ผมมาทำการแบ่งประเภทตัวละครให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็เพราะว่าเผื่อว่าท่านผู้ชมบางคนนะครับผมต้องการที่จะสุ่มตัวละครที่เราชอบนะครับอย่างเช่นตัวละครที่ท่านผู้ชมชอบเนี่ยอาจจะเป็นราชาทะเลลึกร่างแรกนะ และท่านผู้ชมต้องการสุ่มมันมาเพื่อแบกทีมเนี่ยแล้วปั้นสาย damage นะครับก็อาจจะผิดหวังกับ damage ของมันได้ เพราะตัวละครประเภทนี้มันออกแบบมาเพื่อแทงนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มี damage ที่หวือหวามากมายนั่นเองนะ ก็ดูด้วยแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะทำการสุ่มตัวละครแต่ละตัวเนี่ยดูด้วยว่าตัวละครตัวนั้นจัดอยู่ในประเภทไหน ถ้าต้องการตัวละคร damage ก็ควรที่จะสุ่มตัวละครที่จัดอยู่ในประเภท damage คือมี skill จากตัวคูณ ulti จาก damage นะครับที่มันค่อนข้างสูงตัวละครพวกนั้นเนี่ยก็จะจัดอยู่ในตัวละครประเภท damage นั่นเองนะแต่ว่าในเกมนี้ก็จะมีตัวละครบางตัวนะครับผมที่ใช้ เอช พี มาเปลี่ยนเป็นค่า damage พวกตัวละครตัวนั้นก็ถือว่าจัดเป็นสาย damage ได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นแทงท็อปแล้วก็โกเกสึนะครับที่จะเปลี่ยนค่า เอช พี เป็น damage คือเป็นได้ทั้งตัวแทงแล้วก็ตัว damage ในเวลาเดียวกัน ทีนี้ก็มาดูกันที่ข้อที่ สอง กันต่อนะครับ ในเมื่อข้อแรกผมพาท่านผู้ชมไปรู้จักประเภทของทั้งตัวละครที่จะมีอยู่หมด สี่ ประเภทหลักๆนะ ในข้อที่สองเนี่ยผมก็จะพามาดูในเรื่องระยะเวลาการใช้งานของตัวละครแต่ละประเภทแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเราต้องการที่จะสุ่มตัวละครตัวไหนมาตัวละครตัวนั้นมันจะสามารถใช้งานได้ยาวๆหรือเปล่า แล้วก็จะสามารถมาทำการแยกได้จากประเภทตัวละครนั่นเองนะ ก็ตัวละครประเภทที่จะสามารถทำการสุ่มมาแล้วใช้งานได้ยาวแบบที่สุดเลยนะครับผมก็จะเป็นประเภทตัวละครที่จะมาพร้อมกับ skill call เหตุผลที่มันใช้งานได้ยาวแบบสุดๆเนี่ยก็เพราะว่าตัวละครประเภทนี้นานๆมันจะออกมาทีนะครับอย่างเช่นตัวละครเกเรลตัวนี้นะครับที่เป็นตัวละคร core meta ในเซิร์ฟเวอร์เราตอนนี้นะครับผมก็ถ้ามันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จินย่อเนี่ยมันจะอยู่ในทีมหลักของเราได้ถึง หนึ่ง ปีเลยนะ แต่พอมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเราที่มีการรัดตัวละครเนี่ยมันก็เลยอาจจะอยู่ได้ไม่นานเท่าของเซิร์ฟเวอร์จินย่อแต่การันตีได้เลยว่าตัวละครประเภท core เนี่ยมันจะอยู่ยาวๆประมาณ หก เดือนเป็นอย่างต่ำได้เลยนะครับผมเพราะงั้นถ้าใครต้องการที่จะ สุ่มตัวละครที่สามารถติด meta ได้ยาวๆนะครับผมคือสุ่มรอบเดียวแล้วก็คุ้มกับเงินที่เราเสียไปเนี่ยตัวละครประเภท core ควรจะต้องสุ่มเป็นอย่างแรกเลยนะ คุ้มค่ามากๆเรื่องระยะเวลาการใช้งาน ทีนี้มาดูกันที่ตัวละครที่มีระยะเวลาในการใช้งานนานรองลงมาจากตัวละครประเภท core ผมก็จะขอจัดให้ตัวละครที่จะเป็นประเภทแนว buff speed เพราะตัวละครแนว buff speed เนี่ยนานๆทีมันจะมีออกมาแต่ละตัวนะครับคือเรียกว่าใน meta หนึ่งนะครับผม meta ของตัวละครเกริวก็รู้สึกว่าจะมีเพียงแค่แฟลชประกายแสงตัวเดียวนะ แต่ถ้าย้อนกลับไปใน meta ปูบอมก็จะมีตัวละครอย่างคิงแล้วก็โซนิกนะครับย้อนกลับไป meta เอ่อเกโลเกโลก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครอย่างหน้ากากหวานนะครับก่อนหน้านั้นก็จะเป็นพวกตัวละครอย่างโซนิกแล้วก็ตัวละครเก่าๆก่อนหน้านั้นนะคือพวกตัวละครประเภท buff ความไวนะครับระยะเวลาการใช้งานอย่างต่ำๆเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งปีเลยนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครประเภทนี้ ตัวประโยชน์ของตัวละครประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ใน พี วี พี ซะส่วนมากเลยนะ ใน พี วี พี อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์มากสักเท่าไหร่ ส่วนประเภทตัวละครที่จะมีระยะเวลาในการใช้งานรองลงมาเป็นอันดับที่สามเนี่ยก็จะเป็นประเภทตัวละครในการที่จะ support เพื่อนได้นั่นเองนะครับ คือตัวละคร support อย่างที่เรารู้กันนะครับบางตัวเนี่ยมันสามารถ sup เพื่อนโดยที่ไม่ต้องออก skill ด้วยซ้ำนะ เพราะในพวกตัวละครพวกนี้นะครับผมมันก็เลยสามารถติดอยู่ในทีมเราได้อย่างเรื่อยๆนั่นเองนะครับ มันจะแตกต่างจากตัวละครที่จะมีระยะเวลาในการใช้งานได้สั้นที่สุดก็จะเป็นพวกตัวละครประเภท damage นะเพราะตัว damage ในเกมนี้เนี่ยเรียกว่าออกมาถี่มากๆเลยนะครับผมเรียกว่าเดือนต่อเดือนเลยก็ว่าได้นะ ก็เลยทำให้ระยะเวลาในการใช้งานของพวกตัวละครประเภท damage รู้สึกว่านานที่สุดนะครับผมก่อนที่จะตก meta ไปก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม เดือนนะพอเข้าเดือนที่ สาม แล้วก็จะเริ่มไม่เก่งแล้วนั่นเองนะครับจะแตกต่างจากพวกตัวละครแนว support ที่ต่อให้ผ่านไปนานเนี่ยมันก็ยังสามารถนำกลับมาเล่นได้อยู่ แล้วก็ไม่ต้องปั้นของอะไรมากมายด้วยสำหรับข้อแรกแล้วก็ข้อที่ สอง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อที่ สาม กันเลยนะครับข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอย่าลืมสุ่มตัวละครที่เป็นตัวแบกใน meta นั้นๆแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะไล่ดูเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างท่านผู้ชมจะได้ไปคำนวณต่อกันได้นะ อย่างใน meta แรกนะครับตัวที่เป็นตัวแบกนะครับผมแบกแบบติด meta เลยเนี่ยก็จะเป็นทัตสึมิกิกับตัวละครอย่างอะตอมิกซามูไรนั่นเองนะครับที่เป็นตัวแบกหลักๆ ที่เราควรจะมีติด ไอ ดี อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะ หรือถ้าหา สอง ตัวนี้ไม่ได้จริงเนี่ยตัวละคร เอส อาร์ ที่แบกได้แล้วก็เป็น meta ในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็น Golden Ball คือพูดง่ายๆนะครับถ้าเรามี สาม ตัวนี้นะครับผมตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในทีมเนี่ยมันจะช่วยเราเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มี สาม ตัวนี้เป็นตัว damage หลักในการเอาไว้แบก แล้วเราใช้พวกตัวละครรองๆนะครับผมอย่างเช่นสมายแมนหรือว่าสเน็กพวกนี้ในการเอาไปแบกทีมเราบอกเลยว่ายากจะทำให้เกมของเราเนี่ยมันเล่นยากผ่านด่านยากสู้กับใครก็ยากนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสำคัญที่เราเนี่ยควรจะต้องเปิดตัวละครในการแบกทีมหรือว่าเป็นตัวละคร damage หลักใน meta นั้นๆนะก็อย่าง meta ของเจ้าตัวละครเกริวตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าตัวละคร damage หลักเยอะเหลือเกินนะครับผมเรียกว่าแทบจะทุกตัวละครเลยมั้งครับที่จะสามารถเป็นตัวละคร damage หลักได้ อย่างเช่นแทงท็อปนี่ก็เป็นตัวละคร damage หลักได้นะครับราชาใต้ดินก็เป็นตัวแบกได้โกเกสึก็แบกได้นะครับผมอะตอมิกซามูไรก็แบกได้นะ คือพูดง่ายๆตัวละครระดับ เอส อาร์ บวกส่วนใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่า มันสามารถแบกทีมเราได้ทุกตัวเลยนั่นเองนะครับอยู่ที่ว่ามันจะแบกได้สบายๆมากหรือว่าสบายๆแบบน้อยเท่านั้น ส่วนตัวละครที่จะเป็น damage หลักใน meta ของคออัศวินขับเคลื่อนแล้วก็จะเป็นตัวละคร the แบกใน meta ต่อไปเนี่ยผมก็จะขอแนะนำเป็นเจ้าตัวละครอย่างโกลิบาสล่าง เอส เอส อาร์ บวกเลยแล้วกันนะครับแนะนำมากๆโดยเฉพาะสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับหลังจากสุ่มอัศวินขับเคลื่อนเสร็จเนี่ยก็ควรที่จะทำการเก็บตั๋วรอเจ้าตัวละครตัวนี้ได้เลยนะเป็นหนึ่งตัวละครที่ครบเครื่องมากๆนะครับ damage จาก skill ulti ที่แรงแล้วก็มีการแปะสถานะกัดกร่อนแบบใหม่ที่ก็แรงมากๆเหมือนกันนะและก็ยังมีโล่ในการสะท้อน damage อีกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ครบเครื่องมากๆใครที่กำลังมองหาตัวละครที่จะสุ่มแล้วก็สามารถแบกทีมได้แล้วไม่รู้ว่าจะสุ่มตัวอะไรในบรรดาตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกที่มีมากมายเหลือเกินเนี่ยผมก็ขอแนะนำตัวนี้เลยละกันนะครับตัวเดียวเอาอยู่นะและสุดท้ายข้อสี่นะครับข้อสี่เนี่ยจะเป็นข้อที่จะทำให้เหตุผลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยตกไปเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเหตุผลข้อสี่เนี่ยก็คือตัวอวยนั่นเองนะครับก็ถ้าเราชอบตัวละครตัวไหนนะครับตัวละครตัวนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมนั้นๆได้นานมากยิ่งขึ้นแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นนะเพราะถ้าเราเจอตัวอวยเข้ามาในตู้นะครับเราก็ทำการกดสุ่มได้เลยนะเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวนี้นะครับตัวละครตัวใหม่ๆที่เข้ามามันเก่งแน่ๆนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะที่เข้ามาเราต้องมาลุ้นก่อนนะครับผมว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่าจะใช้งานได้ยาวๆหรือเปล่านะครับแต่กับใน meta ของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยต่อให้ตัวละครตัวนั้นมันจะไม่เก่งนะครับแต่ความที่มันเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเก่งอยู่ในระดับหนึ่งคือมันเก่งกว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ปกติแน่ๆนะยิ่งถ้ามันเป็นตัวอวยของเราด้วยเนี่ยผมก็คิดว่าเราน่าจะหาวิธีการใช้ตัวละครตัวนั้นได้เก่งอย่างแน่นอนก็ถ้าตัวอวยเข้ามานะครับก็ให้ปัดเหตุผลที่ผมบอกไปได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะเวลาการใช้งานหรือว่าตัวละครตัวนั้นมีประโยชน์กับทีมหรือเปล่าหรือว่าสามารถแบกได้หรือเปล่าเนี่ยปัดทิ้งไปได้เลยนะเพราะถ้าเราได้ตัวอวยมาเมื่อไหร่นะครับตัวละครตัวนั้นก็จะเป็นทุกอย่างใน ไอ ดี เราได้เลยนะอย่างเช่นตัวละครผมที่ผมอวยมากๆตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นโกเกสึนะครับถึงแม้ว่าใน meta ใหม่มันจะด้อยลงมากๆแต่ว่าผมก็ยังเลือกใช้เจ้าตัวละครตัวนี้อยู่นั่นเองนะแต่ผลจริงๆแล้วนะครับก็คือเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ผมปั้นไว้สุดมากๆใน ไอ ดี Server จีนย่อผมก็เลยไม่สามารถหาตัวมาแทนได้นั่นแหละครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปสี่สิ่งที่เราควรรู้ก่อนที่จะทำการสุ่มตัวละครหรือว่ากดกาชาในเกมนี้เพราะว่าตั๋วดำในเกมนี้เนี่ยมันหายากนั่นเองนะกว่าเราจะหาครบการันตีได้ก็จะประมาณสองเดือนถึงสองเดือนครึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันดีหน่อยตรงที่ทางตัวเกมมีช่องทางในการแจกตั๋วดำเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ถือว่าแจกเพิ่มขึ้นมานั่นแหละครับก็เลยทำให้สายดองตั๋วสายเก็บตั๋วเนี่ยเก็บได้มากขึ้นนั่นเองนะแต่ก็ยังคงใช้ระยะเวลาอยู่ดีเพราะก็ควรที่จะสุ่มตัวละครแล้วก็คิดให้ดีแล้วกันนะครับผมว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับทีมเราไหมหรือว่าระยะเวลาการใช้งานของมันเนี่ยดีหรือเปล่านานหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถยกระดับหรือว่าแบกทีมเราได้หรือเปล่านะแนะนำว่าให้ดูดีๆนะครับส่วนถ้าเจอตัวอวยเนี่ยก็กดไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเอาว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นี่แหละครับผมเอาไว้เราคอยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ